วัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่องฮอดดี้ลำเพลิน Official ครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งแฟชั่นหรือคอลเลกชันนะครับ ของเต็นท์พระเอกนางเอกบ่ว่าสิเป็นพระเอกน้อยนางเอกน้อยพระเอกใหญ่นางเอกใหญ่เนาะครับเนาะแต่ละคนเต็นท์แต่ละคนมีรูปมีโปสเตอร์หน้าเต็นท์แต่ละคนสดสวยงามส่ำใดครับพี่น้องครับฮอดสิพามาอัปเดตทุกๆเต็นท์ที่มีนะครับผมเป็นจั่งใดนะครับผมเอาเริ่มจากเต็นท์ฮอดดี้ทวีศักดิ์เลยก็แล้วกันนะครับ นี่นะครับฮอดดี้สิมีสองผืนเด้อครับเด้อนี่เลยครับนี่เลยปึ๊บเนี่ยพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเฮ็ดให้เนาะครับเนาะสวยงามบ่ครับพี่น้องครับโอ้ยโพดแล้วยังวะคุณนะสุดยอดเลยครับอลังการงานสร้างกันเลยทีเดียวนะครับนี่ชุดสีส้มกับชุดสีม่วงนะครับ เป็นผ้าอ่อนกับผ้าแข็งนะครับหนึ่งเป็นผ้าแข็งเป็นผ้าคล้ายๆป้ายไวนิลนะครับตัวนี้เป็นผ้าอ่อนนะครับ เริ่มต้นจากเต็นท์แรกเต็นท์เจ้าของเองนะครับฮอดดี้ทวีศักดิ์ครับ อ่าเต็นท์ต่อไปครับทางเพิ่นบ่มีแล้วเนาะแล้วเราขยับมาทางนี้เลยก็แล้วกันนะครับ อันนี้เต็นท์ไอ้ต้นวิมลชัยบ่มีนะครับผมเต็นท์พระเอกวัดศิวดลก็ยังไม่มีฮะ
เอายังคะ
โอ้
เข้าออกไปข้างนอกแล้วเด้อ
ยังครับยังพุ่นล่ะอยู่ข้างหน้าพุ่นล่ะครับผมฮ้อนนี่ฟังทางนี้เด้เป็นจั่งใดมีเอ้านึกว่าผู้ใดนั่งนี่ติอ่ะสู้ๆครับพี่การชัยแล้วรูปอยู่ไหนอะรูปเต็นท์อยู่นี่บ่สิมา
บ่แล้วบ่ติด
บ่ติดจั่งใดนี่ดีเห็นแล้วขอดูหน่อยนะครับแป๊บนึง
รูปอีหยัง
เดี๋ยวจะมารีมารีวิวทุกๆรูปเลยไม่ไม่ไม่ฮอตนี่ละเฮ็ดนะเดี๋ยวฮอตเฮ็ดขึ้นให้แป๊บเดียวนี่พี่น้องครับฮาเลมยายไลครับอู้
ปิดไปเลยก็ได้
เอามันบ่ฮ้อนตินะ
มีพัดลมแล้ว
อ๋อโอเคครับผมโอเคครับสนับสนุนโดยเสี่ยบี้ผู้จัดการฮาเร็มอุ้ยสุดยอดนะครับเต็นท์ที่สองคือเต็นท์ยายไลนะครับพี่น้องครับสวยสดงดงามเต็มระบบเต็มระเบียบนะครับอุ้ยพูดแล้วเต็นท์ที่สองอ่ะขยับมาอีกแค่ข้างๆกันครับพี่น้องครับข้างๆกันนี่ก็คือน้องป๊อปครับน้องป๊อปสุชาดาเพชรบ้านแพงโอ้มางามที่พี่น้องพุ่นนะแต่ตัวอันเพิ่นพับไว้เนาะครับเนาะเพิ่นพับไว้ภาพอาจสิยับยุยีจักหน่อยนะครับเป็นผ้าเป็นผ้าแข็งนี่มันสิเป็นจั่งซี้นะครับข้อเสียของผ้าแข็งพุ่นนะครับงามบักอย่างคักเลยปื๊ดสวยสดงดงามเต็นท์สีชมพูนะครับโอ้คักพี่น้องครับเอาไปต่อกันก็แล้วกันนะครับเต็นท์ต่อไปครับทุกๆเต็นท์นะครับโอ้ผมผมลืมถ่ายรูปไว้ตัวนี้แหมโอ้ยเนาะปึ๊บน้องป๊อปสุชาดาปึ๊บปึ๊บนี่เอาเต็นท์ยายไลก่อนซ้ำมาท่านได้ไปหลายปึ๊บห้าเล่มห้าเล่ม โอ้ บ่ยอมแพ้กันเลยแต่ละคนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเต้นเจ้าของจั่งค่อยไปทีหลังก็แล้วกันนะครับ ไปฟังพี้ครับพี่น้องครับ มีบ่น้อฟังทางพี้ครับ เต็นท์แต่ละเต็นท์เพิ่นก็สิมีรูปนะครับ แต่ก็มีเป็นบางเต็นท์บ่ได้มีเบิดซุคนดอกครับพี่น้องครับ มาเบิ่งฝั่งทางพี้ก่อน มีบ่น้อเนาะ สิพยายามเก็บให้เบิดทุกเต็นท์นะครับที่มี เพราะว่าบางเต็นท์เพิ่นก็บ่ได้มีนะครับ
หาเต้นเจ้าของพ่อบ่
พ้อ พ้ออยู่ครับผม อันนี้เต็นท์เงาะน้อยตัวนี้แหม โอ้ อันนี้พี่เอกอภิวัฒน์ โอ้ นี่ไง น้องมานะอยู่ตรงนี้ นี่เด้อครับ โอ้ น้องมานะเพชรบ้านแพงนะครับ เนี่ยครับ น้องมานะเพชรบ้านแพง รอเลยครับ รอเลย มันแคบพี่น้องเนี่ยเห็นบ่ มันบ่มีช่องที่จะเข้าไปถ่าย ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ นี่ เป็นน้องมานะครับ ปึ๊บ อ่า ไปต่อครับผม เต็นท์ต่อไปเลยนะครับ
พ่อกุ้งก็ครับ
ฟังทั้งผุนด้วยครับ
ผมไปมาซื้อเสื้อไหม
โอ้ ซื้อเสือ โอ้ แต่เก่าเราก็สิอยู่นี่แหละครับ เดี๋ยวเราก็มา ผมเห็นเรายางอยู่พูนอยู่ในโดมหม่องจอดรถพุ่น ครับผม <laughs> ขอบคุณหลายๆครับ เออ นี่ มามึงฟังทางผีครับ มีบ่น้อนี่นะ ว้าว ไทเฮือนใหญ่ สวัสดีครับ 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 เอา เอากินเลยครับ กินเลย ตามสบายครับ เพื่อนแซ่บ ป๊าด หม่องนี้มาอลังการแท้
หนาหนูไปทำกินไปนำในแซ่บ
แม่นบ่
แมนค่ะ
บ่ บ่ บ่ค่อย บ่ค่อยกินข้าวปานใดไหมครับ
มันจะอ้วนบ่
<laughs>
หัวรอยอเด้อ
คือเว้าลัด โอ้ยน้อง ไปเฮาไปต่อพี่น้อง มันสิบ่ครบเบิดซุเต็นท์ แล้วก็เต้นต่อไปนี่ครับ สำคัญบักคักเลย บ่เว้าบ่ได้ครับ เต้นนี่ครับ นี่บอสใหญ่เฮานะครับผม เต็นท์นี้คือแบบพิเศษบักคักเลย เต็นท์พิเศษนะครับ อุ้ย ครับ เต็นท์บอสโจนะครับผม บ่แพ้ไผเด้อครับ บ่ยอมแพ้เลยนี่ครับ เต็มที่เลย ปึ๊บ เนี่ย อลังการงานสร้าง เอาเต้นต่อไปครับผม ปึ๊บ ฮะ ใส่ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง โอ้ย อีหล่าคือเฮ็ดหน้าบูดผู้ยู้แท้เนาะ นี่เต้นน้องอุ๋งอิ๋งครับพี่น้องครับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ครับ ควรนะ โอ้เพิ่นคือเฮ็ดดีแท้เนาะ สุดยอดครับ สุดยอด อ้าว ไปกันต่อครับพี่น้องครับ โอ้ มาฟังทางพี่ครับ มาฟังทางพี่ ฟังทางนางเอกอีกผู้หนึ่งนะครับผม อ้าว น้องอ๋อมแอมครับโอ้ยเป็นผ้าอ่อนมันมันถิ่มโตงามนะครับผ้าอ่อนเห็นบ่คล้ายๆผ้ากำมะหยี่นะครับเนี่ยเฮ็ดออกมาแล้วก็สิถิ่มโต งาม ป๊าดโธ่ มึงนะพี่น้องมึงนะมึงนะพูดนะพูดนะ อ๋อมแอมเพชรบ้านแพงครับ เนี่ย เอา พอดีที่พี่ศักดิ์กสิทายเฉพาะเต็นท์ที่มีรูปติดนะครับผมว่าคอนเทนต์นี่เป็นคอนเทนต์ที่พาพี่น้องไปเบิ่ง อ่าเทรนคอลเลคชันสวยๆ ของเต็นท์นางเอก หน่อยพระเอกหน่อยนางเอกใหญ่พระเอกใหญ่น้องชูใจเพชรบ้านแพงมาแล้วเอา ผู้ใดเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับเต็นท์ผู้ใด ยังบ่ทันได้มีรูปมีหยังเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ไผกะ เฮ็ดให้เพิ่นเด้อศิลปินเพิ่นน่ะเห็นบ่พุ่นน่ะ อันนี้น้องชูใจครับ เรียบร้อยไปแล้วนะครับ อาจสิบ่เห็น ศิลปินเจ้าของคือบ่เห็นเต้นศิลปินเจ้าของคันเพิ่นบ่ได้ขึ้นรูปขึ้นหยังเพิ่นก็บ่ได้ถ่ายเด้อครับพี่น้องครับบางคนอาจจะมีอยู่แต่ว่าบ่ได้ขึ้นรูปขึ้นหยัง แม่ กินข้าวแล้วบ่แม่ เรียบร้อยแล้ว โอ้บ่เฮ้ยแซลมอน แม่นุ่ยแม่นุ่ยแม่นุ่ย มาทางนี้มันไผน้อนี่เนาะนี่ อันนี้ก็ไม่มี ฝั่งทางนี้ก็ไม่มีนะครับ น้อง ปันปันครับน้องปันปันยินดีต้อนรับน้องปันปันเพชรบ้านแพง นี่ บ้านหัวใจสีม่วงผ้ากับสีม่วงว้าเฮ็ดดีไปครับ อันนี้น้องปันปันครับนี่ ไปต่อครับพี่น้องครับไปกันต่อครับ ฟังทางพี่ เอาเจอกันอีกแล้ว โอ้ นี่ทางนี้เป็นพ่อยุทธนะครับผม บางคนเพิ่นก็บ่ได้ขึ้นรูปนะครับตอนที่ฮอตมาถ่าย เรียบร้อยแล้วครับน้องกินหรือยัง
จีน
โอ้บ้านพระเอกวัดใช่ไหมครับโอ้ครับ
แมนค่ะมื้อนี้วันเกิดพี่วัด
เดี๋ยวอ้ายสิย่างไปหาเลาะกินอยู่ครับผม
โอเคค่ะ
ครับ มาแล้ว น้องมานะป้าพูนอยู่ฝั่งทางพุ่นนะ
สวัสดีค่ะ
ฝั่งทางพุ่นไกลๆสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อันนี้น่าจะเป็นน้องต้นน้ำเนาะ น้องต้นน้ำยังไม่ขึ้นรูป น้องบ่มีบ่น้อรึจั่งใด อันนี้ก็บ่แน่ใจนะครับ อันนี้เต็นท์น้องต้นน้ำนะครับ เบิ่งง่ายง่ายเลยผมจำได้นะครับ ผ้าเป็นผ้าแบบนี้เนาะ อ้าว พี่น้องครับ เล็กๆน้อยๆ แหน่
ไม่อ่อนโยนกับหนูเลยอ่ะ
แหน่
เอาก็เสียดมบ้างไปพ่ออาบจังไหนด้วยน่ะ
เอาดมแหมลูกพี่ น้องว่า
ดมเบ้างเปียงไงพี่ดมบ้างยังไงนี่
อืมอื ม เอาพี่น้องเรา ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ไอ้แล้วเป็นยังไงไอ้แล้วเป็นยัง
ฮะ เลา เลาคันแข้วไหม
เดี๋ยว
เลาคันแข้วน้องออน <laughs> พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
ฮะคือไก่กับไก่ก่อน
<chuckles>